ชุดใหม่สวยจังเลย
ใจจ้า
ฉันรักเธอเท่าฟ้าปรารถนา เธอยิ่งสิ่งใด
จ้า
ถึงเธอ จะเป็นเด่นใคร เคยเป็นเช่น ไร ฉันก็ไม่ พะวง
ฉัน รักเธอ ยิ่ง นัก สุจริต ภักดีมั่นคง ขอเพียงให้ใจเธอตรง รักฉันมั่นคงเหมือนกับฉัน รักเธอ
รักจริงๆนะเธอนะ
เธอละจะ รักฉันบ้างไหม
รักฉัน สักหน่อย นะเธออย่าปล่อยให้เพลอ เพลออยู่เดียวได้ ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา เธอมาแนบกาย
รักเธอ ไปจนวันตาย
จริงนะ
ฟ้าดินสลาย ฉันไม่เคย รักเธอ
นี่คือเจ้าพญาสุรสงครามและ นางสาวพิมพ์ใจครับ
วันนี้เปลี่ยนคู่วันหนึ่งนะ
ขอ อนุญาตสักหนึ่งวันแล้วกันนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ยังไง
รักจริงๆนะเธอนะ
เธอละจะ รักฉันบ้างไหมเอ่ย
รักฉัน สักหน่อย นะเธออย่าปล่อยให้เพลอเพลออยู่ เดียวดาย ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา เธอมาแนบกาย
จะรักเธอ ไปจนวันตาย ฟ้าดิน สลาย ฉันไม่คลาย รัก เธอ
ขอเสียงดังๆให้กับเขาหน่อยครับ โอ้โหหวานเหลือเกินครับฉากนี้ และพบกับดาวตลกติดดินแต่บินได้ครับน้องต้นโนออน
หนุมานชาสมรอยากคู่จรคนใด หนุมานชาสมรอย่าหาคู่นอนมาอยู่ข้างกายเจอผู้หญิงสวยสดเจอผู้หญิงสวยสด อดไม่ต้องกลัวแม่คุณคนนี้มาหาพี่เธอไม่ต้องกลัวแม่คุณคนนี้เอามาหาพี่เธอไม่ต้องกลัวคำเธอไปงามคำเชิญหน่อยมางามคำน้องเติ้ลแนะนำที่จะลำต่อตัว จะไปลำต่อตัวแล้วน่าเชิญให้หน่อย
มาดูการเชิดต่อตัวในฉากนี้ครับ
นี่คือการลำต่อตัวระหว่างหนุมานและสุภาษา
ใช่
ขออภัยด้วยสูตรขาดไปแล้ว
กำลังจะถามทำไมไม่ใส่เสื้อ
นานๆครั้งจะได้ชมนะครับการเชิดต่อตัว
โอ้โห วันนี้
จาก
เออ บรรยากาศอย่างนี้ต้องลำโชว์ท่านผู้ชมหน่อยจะได้ไม่เหงา โอ้โห
โอ้โหโอ้โหเก่าอะไรขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ยมึงเกาเยอะไปแล้ว
นี่ไอ้เฮียเล่น ตัวอะไรขนาดนั้นอะ เมื่อไหร่มึงกูจะจับกันสักทีเนี่ย มึงอัดแล้วเช้าเลยเหรอไม่ต้องอายขนาดนั้นต่อตัวเลยนะ
โอ้โห นี่
โอ้โห
อันนี้สุวรรณมัจฉา
สาย ตัว มาดูหนุมานกับนางมัจฉาครับนี่ เฮ้ย
โอ้ เป็นไงพี่เติ้ลฝนก็ตกแม่งอับอีกต่างหากเลย
อะไรอะไรเนี่ย
อะไรอับ
เอ้าก็บอกให้ต่อตัว
เขาเหยียบแค่ขาเขาเหยียบไหล่
ก็ไม่รู้ก็จะขึ้นไปให้มันได้อะ
ลิเกนี่ไม่ฝึกไม่ซ้อมเลยมึงลำไปไหมน่ะ
ไม่เป็น
มึงอยากดูหน้าศิลป์จริงๆเขาลำไหม
อยากดู
น้องไทย ว่างไหม พอจะเป็นสุพรรณมัจฉา
โอ้โห
อันนี้ปลาอะไรนะ
บางคู่
<laughs>
ไม่สิจ้ะพี่เติ้ลเดี๋ยวปิดหน่อยนกตั้งเต้าแล้วหัวนกโผล่ เดี๋ยวเป็นสุพรรณมัจฉา ลำให้เด็กมาดูว่าการลำที่สวยสดงดงามเป็นยังไง
อ๋อ
เดี๋ยวพี่เป็นหนุมานเอง ตื่นเต้นหาเลย หนุกได้ไหมเนี่ย เอาละนะเชิญเสียงปรบมือกับน้องไทยครับ
นี่ครับของแท้แน่นอนครับมาดูครับ
เนี่ย
สี่ปีนี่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 โอ้โห
อุ้ย
คอแขนกระเพื่อมพอพอพอ
อุ้ย
พอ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 
อุ้ย
พอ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 นี่นี่นี่มึงจะบินไปไหนเนี่ย
อย่าให้เสียชื่อลูก
ป้า ก็หลังมันอ่อนช้อยสวยๆหน่อย เอาอีกทีนึง นี่ฮะครับนี
เอาเลยครับอันนี้
นาฏศิลป์
่
ลำจริงนะครับเนี่ย
ของแท้ โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
มีหมุนตัว
เป็นไงล่ะ
วนรอบนึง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 นี่
อันนี้สุวรรณฮิปโปครับโอ้โห
โอ้ ไอหามานั่งแอปพันธุระวะ อ่ะเดี๋ยวพอพี่ให้สัญญาณต่อตัวพี่มา
สุพรรณมัจฉา สู้เขาน้องไทย
โอ้โห เป็นไงนี่ลำสวยนี่ของจริงนะเนี่ยเรียนหน้าศิลป์มา โอ้
โอ้ย
รู้ว่า เออ
โอ๊ย ช่วยหน่อย
อะไร โอ้ยอีสุพรรณมัจฉาเหี้ย
ทำไม
ทำไปทั้งตัวเลยเวน
น้องออกจากตัวเล็ก
กูลืมไปอ๋อคนตัวเล็กต้องขึ้นชนตัวใหญ่นี่หว่า
เออ
แล้วหนูพอจะเป็นหนุมานได้ไหม
ไม่ได้สิพี่
อันเดี๋ยวพี่ไปสุพรรณมัจฉา
โอ้โห
ต่อด้วยทีหนุมานมา
เอาละครับเปลี่ยนเป็นหนุมาน
โอ้ยหนูหนู หนู ลิงลูกไม่ใช่คิงคอง เออทำไม
โอ้ย
หนุมานนะนี่ โอเคไปเดี๋ยวพี่เป็นคนไม่ใช้ไปรอเลย
หนุมานขนรักแร้เยอะมาก
ลืมโซนจ้ะขอโทษที โอ้โห นี่ก็อ่อนช้อยเหลือเกิน
มัจฉามีเอียงอายนะครับนี่โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาละครับ
ทำไมวะ
เอาละ
ตั้งมือ โอ้โห โอ้โห วงสวยมาก
ปัดนั้นรัว
เฮ้ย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  ไม่ได้ครับ ไม่ได้ เชิดหน้านิดนึง
ต้องจัดท่าให้เหมาะสมครับนี่
เอ้ ยไม่ต้องเกาไม่ต้องเกา เฮ้ยยาย เอาเอาหายไอ้ท่าน เป็นยังไง เฮ้ยเฮ้ย นี่นี่นี่มึงทำน้องกูให้ล้มสิ
อุ้ยเฮียไม่สะเทือนเลย
นี่ไอ้เติ้ล
ฮะ
มึงอ่ะจะถีบใช่ไหม
เออ
แต่มึงถีบไม่เป็น
ไม่เป็นนะดิ
มึงลองเป็นไทยลองมาถีบ
เอา แน่ใจ
เออแน่ใจ
เอา เนี่ยเนี่ยไหนยกตีน อือหือ ถีบเบาการแสดงถีบไม่เจ็บหรอก
โอ้ย
โหตีนี่ไทยใหญ่กว่าหน้าเยอะ
โอ้ยไทยชิบหาย ฉากเล็กเอาเอากาวกูตายนะ
มึงก็เวอร์ไปเองซะแหลก
อุ้ยเวรกรรมโอ้ยเมื่อกี้หน้าพ่อหน้าแม่กูลอยมาเลย วูบลอยมาแต่ไกลเลย
บอกแล้วอย่ายุ่งกับน้องกู
นี่ตัวนิดเดียวเองนะต้น ฮะ ถีบมันไม่เต็มแรง ตั้งแต่เป็นแม่เครื่องน้องนุ่นนี่กินข้าวเยอะมาก ไม่มีใครห้ามใครเลย อ้าวเข้าเรื่องเลย คิ้วยังอยู่ดีไหม
ยังอยู่
หรือติดหูในโป้ตีนไปแล้ว
ใจหายเวบเลย เก่งมาก
เก่งมาก
มุกนี้ล็อกไว้เลยนะ
โอ้โหแต่อย่าเล่นหลายงานนะ
ทำไมอ่ะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เล่นมุกนี้อีก
ฮะ
พรุ่งนี้เล่นมุกนี้อีก
คุณคอหักซะมั้ง
มึงไปปฏิหาร
ได้จริง
ให้รางวัลน้องไทยได้นะคะ เพราะว่าน้องไทยเต็มที่มาก
ใช่
เหงื่อออกทุกครั้งเลยแล้วเวลาเข้าไปเขาแต่งตัวให้เราใช่ไหมเวลาเข้าไปก็
ครับผม อืม
หนูไม่เหนื่อยเลยพี่นุ่นหนูไม่เหนื่อยเลย
ใช่
หายใจแรง
ก็น้องเต็มที่นะคะ
ถือว่าเป็นกำลังหลักสำคัญของบ้านบารมี
ครับผม
เขาโชว์ด้วย เล่นงานโต๊ะด้วย
เออ
แดนเซอร์ด้วย
เออ
วันไหนโกงเราค่ะเดี๋ยวเขาเป็นตัวโกงให้เอง
กูออกตัวแดงอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับ ร่ำรวยนะครับ
ชีวิตของพญาสุรสงคราม นับว่าดีใจเหลือเกินที่ได้พิมพ์ใจ มาอยู่กับพี่ทุกวันนี้แต่สิ่งที่พี่อยากจะขอโทษพิมพ์ใจตลอดเวลานั่นคือพี่ขอโทษที่ไม่ได้พาพิมพ์ใจเข้าสู่ประตูวิวาห์ดันไปชิงสุกก่อนห้ามพี่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรเลยพิมพ์ใจนะเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดแล้วได้มาอยู่เคียงข้างพี่พี่รู้หรือเปล่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาน่ะพี่พิสูจน์ให้ฉันเห็นว่าพี่น่ะเป็นคนดีชีวิตของพิมพ์ใจอ่ะยกให้พี่ไปแล้วพิมพ์ใจเปลี่ยนใจไปไหนไม่ได้แล้ว
แต่วันนี้พี่มีข่าวดีจะบอกพิมพ์ใจ พี่ได้ไปขอพิมพ์ใจกับคุณแม่หญิงนวลจันทร์และแม่หญิงนวลจันทร์บอกว่าอีกหนึ่งเดือนให้หลังจากนี้ให้พี่สุรสงครามนำกองขันหมากมาแต่งงานได้เลย
พี่สุรสงครามจริงๆเหรอเนี่ย
จริงจ้ะ
โอ้โหความใฝ่ฝันของผู้หญิงคนหนึ่งก็คือได้ใส่ชุดเจ้าสาวสวยๆพี่ทำฝันของฉันเป็นจริงแล้วขอบคุณพี่มากๆนะที่เชื่อมั่นในตัวฉัน
จงอดทนรอเอาไว้อีกเพียงแค่หนึ่งเดือนเดี๋ยววันนี้พี่ต้องไปขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านสุรศรีก่อนพี่จะรีบไปนะ
เออเดือนเดียวจะแต่งงานแล้วเออดีแตกไม่ได้นะ
ไม่ดีแตกจ้ะรับรองจะรักพิมพ์ใจคนเดียว
ผมผมวัดมาพูดกูก็ไม่เชื่อ
เอาเถอะพิมพ์ใจนะเชื่อใจพี่พี่รีบไปแล้วก็รีบกลับมานะ
พี่จะรีบกลับมานะอยู่บ้านนะ
จ้ะ
เออไป
ไปไปเลยนะ เจอกันนะ
พี่จริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่ว่าพิมพ์ใจน่ะไม่เชื่อใจพี่สุรสงครามนะแต่ว่าคนเราผู้ชายเนี่ยเวลาให้หลังไปแล้วอดีตเคยเจ้าชู้พิมพ์ใจอยากตามไปดูดีไหมพี่ไปดูกันไหมไปดีกว่า
พิมพ์ใจยังไม่ค่อยไว้ใจกับคนรักเขาสุรสงครามสักเท่าไหร่ครับ